เย้เศรษฐีเข้ามานี่หว่ามีแต่ผลใหญ่ๆสวยๆอยากได้จังเลย
ก็ขโมยดิเพื่อน
ก็ไม่มี Robux อ่ะมีแต่คนรับเติมแพงๆ
งั้นแนะนำไอซ์บอกเลย มีแค่เหรียญห้าก็เติมได้แล้วทั้งแบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass
เอาดีอย่างนี้ต้องจัดแล้วปะ ฮ่าฮ่าโดนแน่ไอเศรษฐี
อยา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 
ดีทุกคนด้วยนั่นเองนะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาแจกสคริปต์ในส่วนของทางด้านแบบ Grow a Garden นะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าอ่าฤดูแบบดีเจโยโย่นะครับผมเย่เย่อ่ะอ่ะก็จะเป็นในส่วนของสคริปต์ทางด้าน Speed Hub นั่นเองนะ ใช้ฟรีเสาร์อาทิตย์นั่นเองเนี่ยผมส่วนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ต้องไปทำการเอาคีย์นะอ่ะ ส่วนการเอาคีย์เนี่ยก็สอนในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมอ่ะส่วนฟังก์ชันจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่เนี่ยก็มาดูกันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหลักโรงงานอัตโนมัติก็แบบว่าพวก ฟาร์ม auto อัตโนมัติต่างๆนะผมก็จะมีตามนี้เลยนะ ส่วนการตั้งค่าภาษาไทยเนี่ยก็สามารถมาที่ Setting ยู ไอ ตรงด้านล่างสุดนะครับผมแล้วก็เลือกตรงภาษาเป็นภาษาไทยนั่นเองนะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของทางด้านขายอัตโนมัติสัตว์เลี้ยงอัตโนมัติ น้ำอัตโนมัติเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการสั่งของนะ มีทางด้านของผลไม้สัตว์เลี้ยง แล้วก็การค้าขายอัตโนมัติเลือกผู้เล่นที่เราจะแบบ เทรดได้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหมวดของร้านค้าก็ไม่มีอะไรมากนะ กิจกรรม Beanstalk เหมือนจะเป็นอ่ากิจกรรมอีเวนต์ตัวใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะของทางค่าย Speed Hub นะครับผมค่ายดีค่ายเดิมของเรานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดของ มิสต่างๆนะผมมีทางด้านของเครื่องคิดเลข แล้วก็การขโมยต่างๆนะครับผม แล้วก็พวก อี เอส พี เอฟ พี เอส Booster นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกผลงานต้นไม้บัญชีดำอะไรต่างๆก็ไม่แน่ใจนะ ก็สามารถมาลองเล่นลองใช้กันได้เลยนะครับผมสำหรับค่าย Speed Hub ตัวนี้นั่นเองนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับค่าย Speed Hub ของเรานั่นเองนะ ก็จะมีในส่วนของสภาพอากาศ auto คริสตัลด้วยนะ แล้วก็ย้ายระบบพืช ประดิษฐ์สิ่งของอัตโนมัติบลาบลาบลาแล้วก็อีเวนต์ทำอาหารนั่นเองเนี่ยผมที่มาใหม่นะ ก็สามารถเลือกส่วนผสมที่เราจะใส่นะครับผม แล้วก็กดผลไม้กลายพันธุ์หรือหม้อปรุงอาหารอัตโนมัติ เปิดสามอันนี้ไว้ได้เลยนั่นเองนะครับ มันก็จะทำการทำอีเวนต์ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะ ก็ใครที่สนใจอยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้แล้วมาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ